สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับเจ้ารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับรุ่นนะครับ xl+ Sport นะครับกระบะแคปยกสูงนะครับรุ่นนี้นะครับราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับก่อนที่จะพาไปชมตัวรถนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาแจ้งลูกค้าอีกแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับผมจะมีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดช่วยดาวน์นะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าคันนี้ผมมีแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะครับ ทรงแรปเตอร์นะครับตัวนี้จะมาพร้อมนะครับฟอนต์นะครับ F O R D นะครับสีดำตัดขาวสีขาวนะครับ ปกติตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนะฮะ สัญลักษณ์โลโก้ Ford ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นกระจังแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมตัวอะคริลิกเรนเจอร์สีขาวแบบนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ในส่วนของสกู๊ปนะครับตัวนี้ผมใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับตรงกลางนะครับทำเป็นงานสีดำด้านนะครับตัด ตัดขอบเข้าไปนะครับเพื่อให้ ดูเป็นสปอร์ตนะครับดูหล่อๆเท่ๆขึ้นมาอีกเลยนะครับ ในส่วนของชุดครอบนะครับชุดครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ผมก็ได้เพิ่มเติมให้ลูกค้าเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของล้อบ้างนะครับ ในส่วนของล้อนะครับตัวนี้ผมได้เปลี่ยนนะครับเป็นแม็กสิบหกนิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมยางเฮนคุกนะครับตัวนี้เปลี่ยนจากของเดิมนะครับล้อเดิมจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแต่ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นขอบสิบหกแล้วก็ยางลายออฟโรดให้ลูกค้าไปนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะครับมาพร้อมหมุดหลอกสีเงินนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะยึดกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับลูกค้าครับ มาดูในเรื่องฟิล์มกันบ้างนะครับฟิล์มตัวนี้นะครับสามารถลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการด้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ฮะลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ มาดูต่อไปนะครับในส่วนของเรื่องราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับตัวนี้นะครับจากโรงงานจะไม่มีหลังราวหลังคาให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับคิ้วกันสาดตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะฮะ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมมีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่าห้าสิบลายนะครับหรือลูกค้าจะออกแบบเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังต่อนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ผมได้ใส่เพิ่มเติมไปนะครับเป็นนะครับ roll bar เหล็กนะครับ งานของ Outlander นะครับผม มาพร้อมตัวหนังสือสีแดง Outlander แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ผมก็ได้มีครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มเติมให้ลูกค้านะฮะเช่นเดียวกันเหมือนไฟหน้านะครับ ในส่วนของเบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้เบ้ามือจับนะครับ ทรงปลายดาบตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไป ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายนะครับ งานเหล็กนะครับ เป็นงานของ Outlander นะฮะเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมห่วงลากจูงสีแดงเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับ เจ้า Ranger xl+ Sport กระบะแคปยกสูงคันนี้นะครับ ที่ผมแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจแนวการแต่งแบบนี้นะครับ หรือสนใจโปรโมชั่นนะครับที่ผมมีให้ลูกค้านะครับ อย่าลืมโทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด หรือจะทักไลน์ คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมมีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันเด็ดๆ แบบนี้นะครับ สนใจฟอร์ดทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมโทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ